เปิดตัวกันอย่างยิ่งใหญ่กลางสยามพารากอน ท่ามกลางตัวแทนและแฟนๆ ที่มาชูป้ายไฟกรี๊ดกันจนแน่นทุกอณูพื้นที่ของการจัดงาน สำหรับพระเอกหนุ่มซุปตาเมืองไทย ณเดชน์ คูกิมิยะ ที่ก่อนหน้านี้ได้สร้างความเซอร์ไพรส์ด้วยการสลัดเสื้อโชว์กล้ามท้อง แปด แพ็ค แข่งความฮอตกับอากาศหน้าร้อน จนแห่แชร์สนั่นโซเชียลกันไปแล้วล่าสุด ณเดชน์ คูกิมิยะ ได้มาปรากฏตัวพร้อมใบหน้าหล่อๆ และบอดี้แน่นๆ ในฐานะพรีเซนเตอร์คนใหม่ของแบรนด์สุขภาพ BOTA-P PROTEIN กับงาน ณเดชน์ X BOTA-P PROTEIN Grand Opening สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ณ แฟชั่นฮอลล์ ศูนย์การค้าสยามพารากอน และยังเป็นการเปิดตัว BOTA-P PROTEIN โปรตีนนวัตกรรมใหม่สุดทันสมัยซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหม่ในวงการโปรตีนเพื่อสุขภาพที่มาในรูปแบบแคปซูลจากธัญพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย โดยผ่านการค้นคว้าและวิจัยจากประเทศเนเธอร์แลนด์
ผมก็เปิดตัว BOTA-P วันนี้ก็เอ่อครึกครื้นครับ
ครึกครื้นตัวแทน
เสียงใช่ครับ
เสียงกรี๊ดดังไปจนถึง บี ที เอส เลย
<laughs> ใช่ใช่ฮะ
<laughs> ตัว ทั้งตัวแทนแล้วก็แฟนคลับของน้องให้การตอบรับดีมากครับผม
ครับ ครับวันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้มาเป็นเอ่อส่วนหนึ่งในวันที่พิเศษนะครับผมสำหรับการเปิดตัว BOTA-P ก็เอ่อหลายคนอาจจะงงสงสัยว่า BOTA-P คืออะไรครับคุณวุ้นครับผม
ครับผม จริงๆ BOTA-P ก็คือเป็นโปรตีนในรูปแบบแคปซูลครับผมก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่เราเอ่อเพิ่งแบบว่าผลิตออกมานะครับผมตอนนี้แต่จริงๆเราลองจำหน่ายมาประมาณห้าปีแล้วนะครับผลตอบรับแล้วก็เขาเรียกว่าเอ่อลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำมากกว่า
ครับ ครับ ครับผม อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมมันก็ตอบโจทย์ในเรื่องของคนรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแบบ
ครับ ครับ
พกไปที่ที่ไหนก็สะดวกนะครับผมเป็นในรูปแบบของแคปซูลนะครับผมมันเป็นโปรตีนที่ปกปกติเราจะรู้จักกับโปรตีนชง
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
shake เนาะนะครับแต่อันนี้คือหยิบมากินได้เลย
ใช่โอ้โฮ โปรตีนชง shake อาจจะยุ่งยากในการพกพานะครับผมอาจจะเอ่อใส่กระเป๋าใส่อะไรบางบางท่านไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอาจจะไม่สะดวกนะครับการที่มีซอง
ใช่ ใช่
BOTA-P สักหนึ่งซองเนี่ยพกไปกินด้วยเอ่อระหว่างทำงานหรือว่าการไปเที่ยวหรือออกกำลังกายผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่รักสุขภาพครับผม
ใช่ครับผมไม่ว่า
อืม คือจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับผมแล้วก็บางครั้งเนี่ยเราได้มีโอกาสเดินทางไปทำงานหรือถ่ายละครในในสถานที่หรือในโอกาสที่เราไม่ค่อยที่จะได้เอ่อมีอาหารการกินที่ที่ถึงเขาเรียกว่าถึงถึงกับร่างกายหรือว่าถึงกับกล้ามเนื้อที่เราที่เรามีอยู่นะครับการที่เรามีตัวอาหารเสริม BOTA-P นะครับผมซึ่งเป็นเอ่อโปรตีนในรูปแบบของแคปซูลนะครับผมพกพาไปด้วยในเวลาเราไปทำงานไปเที่ยวนะครับผมหรือว่าไปไปต่างประเทศด้วยก็ตามนะครับผมผมเองก็พกไปกินจริงๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราเราได้เราได้ให้สารอาหารของโปรตีนเอ่อกลับมาสู่ร่างกายในวันที่เราขาดนั่นเองครับผม
ครับ ครับผม ครับผม โอ้โฮ ตอบโจทย์มาก เพราะว่าน้องเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทั้ง body ถึงเรื่องของการกินด้วย จริง ๆ ก็ตอบโจทย์ คือณเดชน์ก็เป็นเหมือนคนทั่วไปครับผมยิ่งการทำงานของณเดชน์เนี่ยก็เป็นเหมือนแบบต้องทำงานบางทีมันไม่เป็นเวลาด้วยนะครับ
ครับ
ฉะนั้นการรับประทานอาหารเสริมหรือการกินโปรตีนบางทีก็อาจจะไม่เพียงพอด้วยซ้ำ แล้วก็น้องรักในการออกกำลังกายคือออกแบบหนักมากนะครับผมเห็นในเรื่องของการเตรียมตัวตอนถ่ายโฆษณาเนี่ยคือแบบน้องเตรียมตัวหนักมากนะครับผมนับว่าเป็นแบบเหมือนกลุ่มคนรุ่นใหม่พอเราได้โปรโมทว่าน้องณเดชน์มาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยคือแบบตอนนี้ก็คือขึ้นทุกหน้าหนึ่งไปเลยว่าแบบเออซิกแพคต่างๆเอยอะไรเอยนะครับผมเพราะว่าเหมือนแบบเป็นอีกหนึ่งคนที่มาเป็น
ครับ
inspiration ให้กับหลายๆคนมาดูแลตัวเองครับผม
ครับ ส่วนใครที่แบบว่าสนใจอยากจะเอ่อรับ
ครับ
BOTA-P ไปลองทานดูก็ติดต่อได้ที่ที่ตัวแทนจำหน่ายของโบต้าพี
ใช่ตัวแทนจำหน่ายทั่วโลกเลยครับผมแล้วก็สามารถสมัครตัวแทนจำหน่ายได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเรา train ระบบตัวแทนจำหน่ายในรูปแบบของการให้ทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับผม
ครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่นะครับผมกำลังมองหาโปรตีนนะครับผมเอ่อเป็นทางเลือกอยู่นะครับสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับแล้วก็คนที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หรือว่าใครก็ตามนะครับผมที่ทานอาหารอาจจะไม่ค่อยเอ่อครบห้าหมู่หรือไม่ค่อยตรงเวลานะครับผมก็แนะนำครับ BOTA-P PROTEIN รูปแบบแคปซูลนะครับผมได้ได้ข่าวว่าเป็นรายแรกรายเดียวด้วยนะครับผมในประเทศเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับรับรองว่าสะดวกง่ายโปรตีนเน้นๆครับ
ใช่ใช่ๆๆๆ ครับผม